สวัสดีครับ ผมวิรัตปิ่นทองหรือลุงตี๋เกษตรบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูข้าวจัสมินเบอร์ยี่สิบนะครับ แปลงนาของผมเองนะครับ เดี๋ยวมาดูข้าวกันนะครับ นี่ครับข้าวจัสมินเบอร์ยี่สิบนะครับ แปลงนาของผมเอง ออกรวงแล้วนะครับ อายุเจ็ดสิบห้าวันนะครับ นี่นะครับ ออกรวงแล้วนะครับ ออกรวงแล้วนะครับ รวงใสๆรวงยาวๆเลยนะครับ ดูเลยนะครับนี่เจ็ดสิบห้าวัน ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ รวงใหญ่รวงยาวนะครับ แปลงนี้ยี่สิบไร่นะครับ นี่ครับกำลังออกนะครับ ใส่ไปหมักเทนเดอร์ทั้งฟางนะครับ ไม่ได้เผาฟางนะครับ แปลงนี้หมักทั้งฟางเลย ไม่ได้เผาฟางนะครับ นี่ดูเลยแล้วก็ใส่ใบหยกตอนอายุสิบห้าวัน อันนี้ฉีกกิ่งทองไปสี่รอบนะครับ เนี่ย ฉีกไปสี่รอบแล้วนะครับ รวงใสๆเลยนะครับ ใบเขียวใบสะอาดนะครับ ไม่มีแมลงรบกวนนะครับ นี่ครับ มีเม็ดแดงนิดๆนะครับ เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับ ใช้กิ่งทองเดียวๆเลยนะครับ ฝากติดตามนะครับ ดูผลผลิตนะครับ ว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ รุ่นนี้ข้าวบางนะครับ ข้าวไม่หนานะครับ ครับสวัสดีครับ